ค2นะครับ ครั้งที่แล้วผมมิสเตอร์เซียเที่ยวสะใจมาเที่ยวที่ตลาด siem reap แล้วก็พาดูเขาทำแล้วผมก็ชิมไปแล้วหนึ่งรอบ วันนี้มาดูอีกรอบหนึ่งครับเขาเรียกว่าโลชา ก็เอาแป้งไปทอดนะครับ แล้วก็ ยังไงต่อครับ ก็มีไข่ทอดนี่น่ากินมากนะครับ แล้วก็จะมีคนนั่งกินอย่างเงี้ยใช้แล้วผมกินประมาณจานหนึ่งประมาณ30 บาท แล้วเวลาปรุงครับดูครับวิธีการปรุงของเขา กำลังกินอ๋อใส่ผักคล้ายๆกับผัดไทยลงไปเนี่ยครับ ผักดูสดมากครับใส่ถั่วงอกผสมกับ
ต้นหอม
ต้นหอม คลุกเคล้าเข้าด้วยกันฮะเดี๋ยวดูเขาจะเสิร์ฟแล้วครับ น่ากินไหม
อืม
ไข่มันทอดน่ากินมากเลยเนี่ย แล้วก็ ยังไงต่อครับ เอาไข่ทอดอ๋ออีกอันนึงก็ทอดไข่ไป สุกต้องรอให้สุกหน่อยๆนะไม่ใช่แบบใส่เร็วๆนะ โอเคครับ เสิร์ฟครับทีนี้ใช่ไหมมีคนสั่งยัง ไม่มีแล้วครับก็ ตักมาไม่ตักไม่ตักครับ ทอดใหม่ อ๋อใส่กล่องครับ
ไข่ผัดเส้นต่อ
อ๋อ ผัดเส้นต่อเส้นนี้ผัดไปแล้วส่วนหนึ่งนะมาผัดใหม่
จะคลุกซีอิ๊วนะ
ฮะ
คลุกซีอิ๊วนะ
เออคลุกซีอิ๊วมาก่อนนะ
เออคลุกซีอิ๊วแล้วค่อยมาผัดนะ
ผัดต่อ โอเคครับเที่ยวสะใจกับมิสเตอร์เซ่ครับคงไม่ได้รอต่อ